ค่ะ
เรื่องนี้คุณไชยชนกนะคะชิดชอบนะคะได้มีการเปิดเผยว่าทางกระทรวงดีเองเนี่ยได้มีการจับมือกับ Tomorrow.io ค่ะผลักดันระบบพยากรณ์ไทยเนี่ยนะคะให้มันเทียบเท่ากับมาตรฐานโลกเลยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
โดยบอกว่าจะทำให้เกิดการประกาศเกี่ยวกับเรื่องภัยต่างๆได้ทันท่วงทีมากขึ้นอยากจะให้ทุกท่านได้ติดตามฟังจากคุณไชยชนกด้วยตัวเองลองไปฟังพร้อมกันค่ะ
สิ่งที่กำลัง ก้าวไปสู่ new normal ของสภาวะอากาศของโลกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันกำลังมีสิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงซึ่ง
อืม
new normal นี้ขอบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่ามันจะร้ายแรงกว่านี้หรือมันจะเบากว่านี้แต่มันเป็นสิ่งที่เรายังคาดการณ์ไม่ได้ว่า new normal จะเป็นอย่างไร
จะมาแบบไหนรูปแบบไหน
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่ผมทำตั้งแต่วันที่ได้เข้ามารับตำแหน่งครับคือมอบนโยบายใน Top X ตั้งแต่วันแรกเลยว่าเราต้องยกระดับ อุปกรณ์การพยากรณ์แล้วก็ปรับเปลี่ยนแนวทางในการที่ทั้งนำเสนอ
อืม
แล้วก็ทำให้กระบวนการของการนำให้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปถึงผู้มีอำนาจตัดสินใจและไปถึงพี่น้องประชาชนเนี่ย มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
แต่พอเราได้เข้ามาเราก็ได้เห็นว่าในกระบวนการทุกอย่างเนี่ยแน่นอนแหละมันต้องมีระยะเวลาในการดำเนินการ ฉะนั้นเนี่ยพอเห็นว่า ไม่ทันการที่จะยกระดับแต่ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าระบบที่มีอยู่ใช้งานไม่ได้
อืม
หรือมีศักยภาพไม่เพียงพอ
ค่ะ
เราเพียงอยากยกระดับให้สูงกว่านี้ซึ่ง Tomorrowio เนี่ยก็คือดีที่สุดในโลกในปัจจุบัน
อืม อืม
พอเราเห็นว่ามันเจอเรื่องอุปสรรคของระยะเวลาในการดำเนินการแล้วเนี่ยก็เลยมีทั้งความพยายามที่จะประสานงานกับทาง สถานทูตญี่ปุ่นซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกันเพราะว่าทางนี้เนี่ยก็จะมีประสบการณ์เป็นอย่างมากก็ได้รับการตอบรับที่ดีคุยกันทั้งในเรื่องแผ่นดินไหวสึนามิภูเขาไฟใต้ทะเลแล้วก็เรื่องน้ำท่วมไม่ได้คุยแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว
ค่ะ อืม อืม อืม
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องถือโอกาสนี้ขอโทษพี่น้องประชาชนอีกครั้งครับ ดำเนินการเต็มที่ก็จริงแต่ไม่ทันท่วงที
อืม
แต่ในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น เหตุที่ทำให้ ทั้งรัฐบาลแล้วก็ทุกกระทรวงแล้วก็พวกเราทุกคนเนี่ยได้ตระหนักได้เห็นแล้วก็ ปรับปรุง
ค่ะ
mindset เกี่ยวกับสถานการณ์เหล่านี้ให้เป็นวาระแห่งชาติเช่นกันปัจจุบันตอนนี้
อืม
Tomorrowio เนี่ยเป็นระบบการพยากรณ์อากาศที่เป็นอันดับหนึ่งของโลก นะครับโดยเทคโนโลยีของเขาที่เขาใช้เนี่ยคือเขาใช้ low orbiting satellite
อืม
ก็คือจานดาวเทียม วงโคจรต่ำ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ 11 ดวงนะครับ 9 ดวงเนี่ยเป็นที่ใช้สำหรับการตรวจสอบสภาวะอากาศ
อืม ค่ะ
เขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า microwave sounder ก็คือเป็นการตรวจสอบสภาวะชั้นอากาศแล้วก็คอนเทนต์ความชื้นทุกอย่างเนี่ยโดยการใช้ไมโครเวฟ
อืม อืม
สิ่งที่มันแตกต่างคือตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถทะลุทุกชั้นทะลุเมฆได้หมดดูได้ด้วยว่าในเมฆในความชื้นนี้เนี่ยมากน้อยเท่าไหร่ในความชื้นมีอะไรอยู่ข้างในองค์ประกอบเป็นยังไงบ้างคือละเอียด
อืม อืม อืม
แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยตัวบริษัทนี้เนี่ย เขาจะ launch ดาวเทียมใหม่เนี่ยทุกๆ1 quarter
อืม
เท่ากับว่าจะมีเพิ่มอีก2ทุกๆ3เดือน2ทุกๆ3เดือนเพิ่มความละเอียดในการที่จะมีข้อมูลมาพยากรณ์
อืม ค่ะ
นอกเหนือจากนั้น part ที่2ที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็น part ที่อาจจะเป็นประโยชน์กับเรา มากที่สุดก็คือตัวแพลตฟอร์มเนี่ยจะมีการใช้ I/O ประมวลข้อมูลทุกอย่างที่เขามีเนี่ยรอบโลกรวมไปจนถึงข้อมูล on ground ของอุปกรณ์ของเราด้วยนะครับไม่ใช่ข้อมูลของอุตุอย่างเดียวแต่ทั้งสสน
อืม
สนทช และหน่วยงานอื่นๆเอามาประมวลผลแล้วใช้
อืม อืม
AI วิเคราะห์ การพยากรณ์อากาศเป็นการจำลองสถานการณ์พอใช้
อืม
AI ปุ๊บเนี่ยมันสามารถ จำลองได้หลากหลายมิติในเวลาอันรวดเร็ว
อืม
ทำให้เราสามารถที่จะย่อยวิเคราะห์แล้วแปลงข้อมูลเนี่ยเป็นในรูปแบบที่เข้าใจได้ไปถึงพี่น้องประชาชนด้วยเร็วด้วย
อื ม
แปลงไปในแบบที่มีสิ่งที่เขาเรียกว่า confidence level ในภาษาพยากรณ์หรือ
อืม
เรียกว่าระดับความมั่นใจ
ของความมั่นใจอะอืม
พอแปลงแบบนี้มาเนี่ยเราสามารถยกตัวอย่างว่า สามารถระบุไปหาผู้มีอำนาจตัดสินใจได้เลยว่าหรือแม้กระทั่งถึงพี่น้องประชาชนได้เลยว่า พยากรณ์อากาศของวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดอุทกภัย มหาอุทกภัย 10% อุทกภัย
อืม
10% หรือเป็นสภาวะแบบนี้ 50% เป็นต้น
อืม
ทำให้ทุกคนสามารถที่จะวิเคราะห์ได้อย่างละเอียดมากขึ้นและตัดสินใจด้วยความมั่นใจที่สูงขึ้น
อืม
เดี๋ยวนี้การหาข้อมูลนั้นเป็นไปได้ง่ายนะคะ แต่ข้อมูลที่ถูกต้องล่ะหาจากไหนเนี่ยภาครัฐนะคะก็มีการจับมือกันกับ Tomorrow.io ดันระบบพยากรณ์ไทยให้เทียบเท่ามาตรฐานโลก ก็จะประกาศเรื่องของภัยพิบัติต่างๆ ได้ทันท่วงที จะทดลองใช้ 3 เดือนนะคะนำร่องพื้นที่ภาคใต้ จะอุทกภัย มหาอุทกภัยต่อไปนี้เนี่ยเราจะต้องคอยไล่ให้ทันนะคะจะได้เตือนภัยประชาชนได้ค่ะ